ประเทศไทยใช้งบประมาณทางด้านกลาโหมแต่ละปีมากกว่า สองแสน ล้านบาทในการพัฒนาดูแลกองทัพให้มีความแข็งแกร่งแต่หลายคนสงสัยว่าทำไมกองทัพไทยถึงมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นบริเวณตะเข็บชายแดนไทยพม่ากับกองกำลังว้าแดงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และบริเวณตะเข็บชายแดนไทยเขมรกับกองทัพเขมรโดยเฉพาะในช่วงหลังๆที่ผ่านมาประชาชนชาวเขมรและทหารเขมรเข้ามายั่วยุปั่นป่วนทหารไทยบริเวณปราสาทตาเมือนธมจนทำให้หลายคนสงสัยว่างบประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทในแต่ละปีที่รัฐบาลไทยทุ่มงบประมาณพัฒนากองทัพคุ้มหรือไม่ ในขณะที่รัฐบาลบางประเทศเลือกที่จะใช้จ่ายทางด้านการป้องกันประเทศน้อยลงแล้วก็เลือกลงทุนในภาคส่วนอื่นๆอย่างเช่นการดูแลสุขภาพการศึกษาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแต่ว่างบประมาณทางด้านกลาโหมที่ต่ำอย่างต่อเนื่องอาจทำให้ประเทศต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตประเทศที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมการป้องกันประเทศที่ต่ำมีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากต่างชาติโดยเฉพาะจากประเทศที่มีความสามารถทางด้านการทหารที่เหนือกว่างบประมาณที่ไม่เพียงพอจะจำกัดการลงทุนทางด้านอาวุธขั้นสูงระบบป้องกันประเทศร่วมสมัยและพันธมิตรทางทหารเชิงยุทธศาสตร์ทำให้บางประเทศกลายเป็นเป้าหมายหลักของการแทรกแซงจากต่างชาติความขัดแย้งทางอาณาเขตและการลุกลานจากศัตรูนอกประเทศการขาดเงินทุนที่เหมาะสมทำให้ความสามารถในการปกป้องพรมแดนของประเทศจากการดำเนินการที่ผิดกฎหมายอย่างเช่นการลักลอบขนยาเสพติดการค้ามนุษย์และการก่อการร้ายข้ามประเทศอาจจะเพิ่มมากขึ้นหลายประเทศที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมที่น้อยนิด อาจจะส่งผลให้เงินทุนในการเก็บข้อมูลข่าวสารในการป้องกันประเทศรวมไปจนถึงหน่วยทหารสำหรับการโต้ตอบอย่างรวดเร็วลดลงสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อแต่ถึงแม้ว่าตามตะเข็บชายแดนอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าประชาชนภายในประเทศยังคงอยู่กันอย่างสงบสุขและไม่ถูกต่างชาติลุกลานก็ถือได้ว่ากองทัพประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรนะครับซึ่งประเทศไหนที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมที่น้อยนิดขาดเงินทุนในการพัฒนากองทัพการจัดซื้ออาวุธที่มีความทันสมัยและก็ร้ายแรง อาจจะก่อให้เกิดการลุกลานจากต่างชาติก็เป็นได้ซึ่งการจัดซื้ออาวุธที่มีความทันสมัยและก็ร้ายแรงอาจจะเป็นการป้องปรามภัยคุกคามจากต่างประเทศได้อีกวิธีหนึ่ง ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชม สิบ ประเทศที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมที่น้อยที่สุดในโลกซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีประเทศเพื่อนบ้านของไทยรวมอยู่ในสิบประเทศนี้ด้วยนะครับอันดับที่สิบกองทัพของประเทศมอนเตเนโกรด้วยงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านบาท มอนเตเนโกรเป็นประเทศที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมน้อยอันดับที่ สิบ ของโลก แต่ว่าจุดแข็งของกองทัพมอนเตเนโกรคือเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ ที่เป็นพันธมิตรทางทหารระหว่างรัฐบาลมากกว่า สามสิบ ประเทศ กองทัพมอนเตเนโกรจัดอยู่ในกองทัพที่มีความแข็งแกร่งอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของโลก และยังคงรักษากำลังทางทหารขนาดเล็กที่เป็นมืออาชีพโดยมุ่งเน้นการป้องกันประเทศ ความมุ่งมั่นภายในประเทศและก็อธิปไตยทางทะเล แม้ว่ากองทัพมอนเตเนโกรจะมีบุคลากรทางทหารอยู่ไม่ถึง สามพัน นาย และก็มีอุปกรณ์จำกัด แต่ว่ากองทัพมอนเตเนโกรก็มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคบอลข่าน และได้รับประโยชน์จากโครงการฝึกอบรมของนาโตรวมไปจนถึงความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศของสหภาพยุโรป และเน้นย้ำมาอย่างยาวนานในการปรับปรุงกองทัพในด้านต่างๆ โดยในฐานะของสมาชิกนาโตมอนเตเนโกรได้รับประโยชน์มากมาย แต่กองทัพนี้ไม่มีเครื่องบินรบหรือว่าอุปกรณ์ทางทหารที่มีอำนาจการทำลายล้างสูง อย่างเช่นรถถังปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง การควบคุมดูแลทางอากาศได้รับมอบหมายจากหน่วยป้องกันทางอากาศแบบบูรณาการของนาโต โดยปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากกองทัพอิตาลีและกรีซ ทำให้กองทัพมอนเตเนโกรอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ อันดับที่ เก้า กองทัพของประเทศซูรินาม ด้วยงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทกองทัพของประเทศซูรินามมีกำลังพลค่อนข้างน้อย โดดเด่นที่ความมั่นคงในประเทศ และการรับมือจากภัยพิบัติภัยคุกคามจากต่างประเทศที่ค่อนข้างน้อย กองทัพเป็นกองทัพขนาดเล็กที่มุ่งเน้นการป้องกันประเทศความมั่นคงชายแดนเสถียรภาพในการรับมือจากการลุกรานนอกประเทศ สภาพแวดล้อมความมั่นคงที่มีภัยคุกคามต่ำ โดยมุ่งเน้นไปที่การเฝ้าระวังอาณาเขตปฏิบัติการในป่า และการประสานงานระหว่างหน่วยงานมากกว่าการรบหรือว่าการวางแผนกำลังทหารแบบดั้งเดิมแม้ว่ากองทัพของซูรินามจะมีขนาดเล็ก และอาวุธยุทโธปกรณ์มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่แต่ว่ามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการบังคับใช้กฎหมายปฏิบัติการทางทหารและพลเรือนและความร่วมมือระดับภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกองทัพบราซิล จุดแข็งของกองทัพซูรินามอยู่ที่แนวทางการป้องกันดินแดนและความสามารถในการปฏิบัติการในป่ากองทัพนี้มีบุคลากรทางทหารประจำการอยู่ประมาณ สองพัน กว่านาย ไม่มีรถถังมีไม่มีกองทัพอากาศ และก็ขีดความสามารถในการรบทางอากาศก็มีน้อยมาก ศักยภาพทางทะเลมีจำกัด เพราะมีเรือตรวจการใกล้ฝั่งไม่กี่ลำเท่านั้น ไม่มีกองกำลังทางทะเลน้ำลึกหรือว่าขีปนาวุธที่สามารถโจมตีศัตรูได้จากระยะไกล ส่วนกองกำลังหลักๆทางบกก็มีเพียงแค่รถหุ้มเกราะประมาณ ยี่สิบ คัน ด้วยกองทัพขนาดเล็กทำให้งบประมาณทางด้านกลาโหมอันน้อยนิดของกองทัพซูรินามสามารถที่จะดูแลกองทัพของตนเองได้ อันดับที่ แปด กองทัพสปป.ลาว โดยจากข้อมูลของเว็บไซต์ Business Insider ได้ให้ข้อมูลว่างบประมาณทางด้านกลาโหมของกองทัพสปป.ลาวมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านบาทโดยเน้นที่การรักษาความปลอดภัยชายแดนและการรักษากำลังทางทหารขนาดเล็กประเทศลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทางทะเลแต่เป็นประเทศที่อยู่ท่ามกลางประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นกองทัพจีนเวียดนามกองทัพไทยพม่าแต่ภารกิจหลักของกองทัพลาวคือการรักษาความมั่นคงในประเทศการดูแลชายแดนลาวไม่มีภัยคุกคามจากภายนอกที่สำคัญใดๆเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศถึงแม้ว่าในอดีตกองทัพลาวจะมีการต่อสู้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกองทัพไทยและก็เวียดนามก็ตามแต่ว่าปัจจุบันนี้ภัยคุกคามนอกประเทศของกองทัพลาวแทบไม่มีเลยจากประเทศที่ไม่มีพื้นที่ทะเลทำให้กองทัพลาวไม่จำเป็นที่จะต้องมีกองทัพเรือความแข็งแกร่งของกองทัพลาวนั่นก็คือกองทัพบกกองทัพลาวมีรถถังระบบจรวดและลำกล้องที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยก็ตามนอกจากนี้กองทัพอากาศของลาวก็ยังมีเครื่องบินยัตหนึ่งสามศูนย์ที่กองทัพลาวยังมีการจัดซื้อเครื่องบินฝึกโจมตีเบา เจ แอล แปด จากจีนเพื่อมาเสริมกองทัพอากาศให้มีความแข็งแกร่งส่วนทหารประจำการของกองทัพลาวมีอยู่มากกว่า สี่หมื่น นายนะครับอันดับที่เจ็ดกองทัพมาดากัสการ์ด้วยงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณหนึ่งร้อยสิบสองล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทโดยงบประมาณส่วนใหญ่ใช้เพื่อการเฝ้าระวังชายฝั่งและมาตรการรักษาความปลอดภัยในประเทศในหลายประเทศในแอฟริกากองทัพมีบทบาทสำคัญในการปกป้องประเทศและเอกราชมาดากัสการ์ในยุคหลังอาณานิคมก็ถูกปกครองโดยบุคลากรทางทหารมานานกว่าสองทศวรรษกองทัพของมาดากัสการ์มีกำลังพลอยู่ประมาณ สองหมื่น นายโดยกำลังรบหลักๆอยู่ที่กองทัพบกส่วนกองทัพเรือและก็กองทัพอากาศมีกำลังพลที่น้อยกว่าส่วนรถถังยานเกราะและก็เครื่องบินรบของกองทัพมาดากัสการ์ก็มีแต่ถึงจะมีน้อยแต่ว่ากองทัพนี้ก็มีอันดับที่หกกองทัพเบนินด้วยงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาททำให้กองทัพนี้เป็นกองทัพที่มีกำลังพลที่ไม่มากเท่าไหร่โดยมุ่งเน้นด้านความมั่นคงแห่งชาติและก็ความร่วมมือระดับภูมิภาคในแอฟริกากองทัพเบนินมีสมาชิกในการปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายอย่างเช่นกองทัพไนจีเรียไนเจอร์ชาดและก็แคเมรูนมุ่งเน้นในการต่อสู้กับกองกำลังกลุ่มก่อการร้ายโดยมีสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปที่ให้ความช่วยเหลือในเรื่องการฝึกอบรมกองกำลังทางทหารนอกจากนี้ประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศก็มีการบริจาคอุปกรณ์ทางทหารยานเกราะทางยุทธวิธีและก็ระบบสื่อสารที่มีความทันสมัยให้แก่กองทัพเบนินด้วยงบประมาณที่มีจำกัดของกองทัพเบนินทำให้ค่าใช้จ่ายในการป้องกันประเทศรวมไปจนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงของกองทัพนี้แทบไม่มีกองทัพเบนินไม่มีความสามารถในการรบนอกประเทศกองทัพเบนินมีกำลังพลประจำการอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นายกำลังพลสำรองอีก ห้าพัน นายไม่มีรถถังมีเพียงแค่ ยานเกราะประมาณ ห้าสิบ คัน ปืนใหญ่อีกประมาณ ยี่สิบ กระบอก แล้วก็ระบบปล่อยจรวดหลายลำกล้องก็ไม่มี การเคลื่อนกำลังพลของกองทัพเบนินก็จะคงใช้รถกระบะเคลื่อนที่เร็วติดอาวุธตามสไตล์ของกองทัพในทวีปแอฟริกา กองทัพอากาศมีเครื่องบินขนส่ง สี่ ลำ แล้วก็เครื่องบินฝึกอีก สอง ลำ ส่วนกองทัพเรือมีเรือตรวจการใกล้ฝั่ง สี่ ลำ อันดับที่ ห้า ของประเทศที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมน้อยที่สุดในโลกนั่นก็คือนิการากัวโดยงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ เก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพัน ล้านบาท ประเทศนี้มีทหารประจำการอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย มีประชากรในประเทศประมาณไม่ถึง เจ็ด ล้านคน กองทัพของนิการากัวมีอยู่ สาม เหล่าทัพ กองทัพนิการากัวมีรถถังที่ผลิตจากสหภาพโซเวียตนั่นก็คือรถถัง ที ห้าสิบห้า แล้วก็รถถัง ที เจ็ดสิบสอง ที่ผลิตจากรัสเซียที่ประจำการอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คัน กองทัพบกของนิการากัวก็ยังมีปืนใหญ่อีกหลายสิบกระบอก ซึ่งความขัดแย้งยาวนานหลายปีระหว่างกลุ่มการเมืองเสรีและกลุ่มอนุรักษ์ทำให้กองทัพนี้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ค่อนข้างมากถ้าจะเปรียบเทียบกับกองทัพที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมที่มากกว่า โดยในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นในกองทัพนิการากัวในด้านของวัตถุประสงค์และก็โครงสร้างของกองทัพ โดยปัจจุบันกองทัพทำหน้าที่เป็นกำลังสำคัญในการป้องกันประเทศและก็ความมั่นคง อันดับที่สี่ กองทัพของบูกินาฟาโซมีงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กองทัพบูกินาฟาโซให้ความสำคัญกับความพยายามในการปราบปรามการก่อความไม่สงบและความร่วมมือระหว่างประเทศช่วยเสริมสร้างทรัพยากรทางทหารของกองทัพนี้ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกองทัพบูกินาฟาโซประกอบด้วยกองทัพบกและก็กองทัพอากาศ เนื่องจากว่าประเทศนี้ไม่มีทางออกสู่ทะเลทำให้กองทัพบูกินาฟาโซไม่มีกองทัพเรือ บุคลากรทางทหารของกองทัพนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย แต่กองทัพของประเทศนี้สามารถที่จะเรียกกำลังพลสำรองได้อีกกว่า สี่หมื่นห้าพัน นาย กองทัพบูกินาฟาโซมีกองทัพรถถังอยู่ประมาณ หนึ่งกองพัน ส่วนกองทัพอากาศมีเครื่องบินโจมตีเบาแบบใบพัดจำนวน สาม ลำ ที่เหลือก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตจากรัสเซียอย่างเช่น เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ และเฮลิคอปเตอร์ เอ เอส สามห้าศูนย์ รวมๆกันแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าเครื่องสำหรับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพนี้ แต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพนี้มีการพัฒนากองทัพหลังจากที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไอวอรี่โคสต์ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการเสริมศักยภาพในการโจมตีทางอากาศทำให้กองทัพบูกินาฟาโซพยายามพัฒนากองทัพให้มีความแข็งแกร่ง อันดับที่สามกองทัพของสาธารณรัฐแอฟริกากลาง มีงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ สี่สิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แม้ว่าจะเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงอย่างต่อเนื่อง แต่ว่ายังคงจัดสรรงบประมาณกว่า สี่สิบหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐให้แก่กองทัพ กองทัพนี้อาจจะถือได้ว่าเป็นกองทัพที่มีความอ่อนแออันดับต้นๆของโลกโดยต้องพึ่งพากับการสนับสนุนจากนานาชาติเพื่อความมั่นคงในประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รัฐบาลประสบปัญหา ในการจัดตั้งกองทัพแห่งชาติที่ประกอบด้วยกองกำลังภาคพื้นดินที่มีกำลังพลบุคลากรทางทหารอยู่มากกว่า สองหมื่น นายแต่ว่าต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของงบประมาณเพราะว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่ยากจนอาวุธหนักของกองทัพแอฟริกากลางถูกทำลายเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่สงครามกลางเมืองเมื่อปี สองพันสิบสอง จนถึง สองพันสิบสี่ หลังจากสิ้นสุดสงครามกลางเมืองในประเทศนี้กองทัพนี้มีปืนไรเฟิลประจำการอยู่เพียงแค่ เจ็ดสิบ กระบอกเท่านั้นคลังอาวุธส่วนใหญ่ถูกปล้นแต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กองทัพนี้ก็มีการฟื้นฟูและจัดหาอาวุธปืนเพิ่มขึ้นอีกมากกว่าพันกระบอกส่วนรถถังกองทัพนี้ไม่มีนะครับมีเพียงแค่รถหุ้มเกราะที่ได้รับบริจาคจากรัสเซียส่วนการเคลื่อนที่เร็วก็ตามสไตล์ของกองทัพในแอฟริกานะครับนั่นก็คือรถกระบะติดอาวุธที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในภูมิภาคนี้อันดับที่สองกองทัพเบลิสมีงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทประเทศเบลิสมีกองกำลังขนาดเล็กที่เน้นด้านความมั่นคงภายในประเทศเบลิสมีบุคลากรทางทหารประจำการอยู่ประมาณ สองพัน นายแล้วก็กำลังพลสำรองอีกประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นายหลังจากที่เบลิสได้รับเอกราชในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากสหราชอาณาจักรก็จะคงรักษากองกำลังของอังกฤษในเบลิสไว้เพื่อปกป้องประเทศจากการลุกรานของกัวเตมาลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเบลิสมีความร่วมมือทางทหารกับเพื่อนบ้านหลายๆประเทศทำให้ประเทศนี้ยังคงสามารถที่จะป้องกันตัวจากภัยคุกคามจากนอกประเทศได้และอันดับที่หนึ่งกองทัพที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมน้อยที่สุดในโลกนั่นก็คือกองทัพภูฏานที่มีงบประมาณทางด้านกลาโหมประมาณ สิบสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทภูฏานดำเนินนโยบายไม่ลุกลานแล้วก็พึ่งพาความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอินเดียเพื่อความมั่นคงกองทัพอินเดียมุ่งมั่นเสมอมาที่จะช่วยเหลือกองทัพภูฏานเพื่อหวังที่จะให้กองทัพภูฏานเป็นรัฐกันชนกับจีนกองกำลังของราชอาณาจักรภูฏานซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของประเทศจากภัยคุกคามด้านความมั่นคงกษัตริย์แห่งภูฏานเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพนี้กองทัพอินเดียมีภารกิจฝึกอบรมในภูฏานและรับผิดชอบการฝึกอบรมบุคลากรทางทหารของกองทัพภูฏานเรื่อยมากองทัพภูฏานต้องอาศัยกองบัญชาการทางอากาศภาคตะวันออกของกองทัพอินเดียเพื่อช่วยเหลือในการอพยพลำเลียงพลทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอินเดียและถึงภูฏานจะเป็นประเทศเล็กๆแต่ว่าอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจอย่างเช่นอินเดียและจีนแต่ภูฏานก็สามารถดำรงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้และทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ